นิทานเรื่องสามีขี้ลืม เช้าตรู่วันหนึ่ง ณ บ้านไม้หลังเล็กที่รายล้อมไปด้วยพุ่มดอกชบา ภรรยาของชายขี้ลืมกำลังง่วนอยู่กับการจัดเตรียมตะกร้าหวาย เพื่อไปตลาด เธอมีใบหน้ายิ้มแย้ม และดูมีความสุขเป็นพิเศษ เพราะในวันนี้เธอตั้งใจจะนำวัตถุดิบสดใหม่ กลับมาทำอาหารมื้อพิเศษให้สามีได้รับประทาน ขณะที่ภรรยากำลังจะออกจากบ้าน เธอก็หันไปเห็นสามีที่กำลังนั่งสบายใจอยู่บนแคร่ไม้ไผ่หน้าบ้าน "พ่อจ๋า วันนี้แม่จะไปตลาดสายหน่อยนะ" เธอบอกด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน สามีลุกขึ้นยืน แล้วเดินเข้ามาหาภรรยา "จะไปซื้ออะไรล่ะแม่" เขาถามด้วยความอยากรู้ "แม่ว่าจะซื้อผักกับหมูมาทำแกงจืด แต่พอคิดดูอีกที ก็อยากกินไข่เจียวร้อนๆ ด้วย" ภรรยาพูดพลางยื่นตะกร้าให้สามีถือ "พ่อช่วยแม่หน่อยได้ไหมจ๊ะ" สามีพยักหน้าอย่างยินดี "ได้สิแม่ บอกมาเลยว่าจะให้พ่อทำอะไร" ภรรยายิ้มกว้าง แล้วพูดว่า "ดีเลยจ้ะพ่อ งั้นระหว่างที่แม่ไปตลาด พ่อช่วยไปเก็บไข่ไก่ในเล้าหลังบ้านมาให้แม่หน่อยนะ ไข่ไก่ที่เราจะเอามาเจียวตอนเย็นไง" "อ๋อ ไข่ไก่ในเล้า" สามีทวนคำพลางหัวเราะเบาๆ "ได้สิแม่ ไม่มีปัญหา แต่พ่อจ๋า พ่อต้องจำให้ดีนะว่า ต้องไปเอาไข่ไก่ในเล้า" ภรรยาย้ำเตือนด้วยสายตาที่จริงจังเล็กน้อย เพราะเธอรู้ดีถึงความขี้ลืมของสามี "จำได้นะแม่ ไข่ไก่" สามีตอบรับอย่างมั่นใจ ภรรยาจึงพยักหน้าอย่างโล่งใจ แล้วกำชับเป็นครั้งสุดท้าย "ดีจ้ะพ่อ ถ้าอย่างนั้นแม่ไปก่อนนะ" พูดจบ ภรรยาก็เดินทางไปตลาดอย่างสบายใจ โดยไม่รู้เลยว่า ภารกิจง่ายๆ ที่เธอมอบหมายให้สามีในวันนี้ จะนำไปสู่เรื่องราววุ่นๆ ที่เธอคาดไม่ถึง
หลังจากที่ภรรยาเดินทางไปตลาดได้ไม่นาน สามีก็ลุกขึ้นยืน แล้วเดินไปยังเล้าไก่ที่อยู่หลังบ้าน ด้วยท่าทางมุ่งมั่น เขาเดินผ่านต้นมะม่วงใหญ่ไปจนถึงประตูเล้าไม้เก่าๆ ที่เปิดแง้มไว้เล็กน้อย แม่บอกให้มาเอาอะไรนะ อ๋อ ไข่ไก่ เขาพึมพำกับตัวเองเบาๆ ก่อนจะก้าวเข้าไปในเล้าไก่ ภายในเล้ามีไก่หลายตัวกำลังคุ้ยเขี่ยหาอาหารอยู่บนพื้น บางตัวก็กำลังนอนกกอยู่บนกองฟาง สามีเดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วก้มมองหาไข่ไก่ตามที่ภรรยาสั่ง แต่ทันทีที่เขาเห็นกองฟางที่ว่างเปล่าในรังใบหนึ่ง ความทรงจำของเขาก็พลันเลือนหายไปอีกครั้ง เอ๊ะ เมื่อกี้แม่ให้มาเอาอะไรนะ เขายืนเกาหัว พลางนึกทบทวน พยายามรื้อฟื้นคำพูดของภรรยาในหัว กลมกลม ขาวขาว เขานึกขึ้นได้เพียงแค่นั้น และเพราะความขี้ลืมที่ติดตัวมานาน เขาจึงตีความคำสั่งของภรรยาไปในทิศทางที่ผิดเพี้ยน อ๋อ ใช่แล้ว แม่ให้มาหาของที่กลมๆขาวๆ เขาพึมพำกับตัวเองอย่างมั่นใจ แล้วเดินออกจากเล้าไก่ไปอย่างรวดเร็ว โดยลืมไปเสียสนิทว่า ภารกิจที่แท้จริงของเขาคือ การหาไข่ไก่ ไม่ใช่ของกลมๆขาวๆที่ใดก็ได้ เมื่อออกจากเล้าไก่มาแล้ว สามีก็เริ่มภารกิจใหม่ทันที นั่นคือการตามหาของกลมๆขาวๆ ตามที่เขาเข้าใจ เขามองไปรอบๆตัว พยายามนึกถึงสิ่งของที่ตรงกับลักษณะที่คิดไว้ เดินไปเรื่อยๆ ตามเส้นทางเล็กๆ ภายในหมู่บ้าน เขาเดินผ่านบ้านของลุงบุญที่มีเล้าหมูอยู่ข้างๆ เห็นลูกหมูตัวน้อยๆ กำลังนอนกองกันอยู่ แต่เขาก็ส่ายหน้า ไม่กลมเท่าไหร่ แถมยังเป็นสีชมพูอีก เขาเดินต่อไปอีกเรื่อยๆ จนกระทั่งไปถึงร้านค้าของป้ามาลีที่หน้าปากซอย มองเห็นลูกอมที่อยู่ในโหลแก้วใสๆ มีทั้งสีแดง เขียว และขาว แต่เขาก็ส่ายหน้าอีก มีสีขาวก็จริง แต่เป็นลูกเล็กๆ ไม่น่าจะใช่ที่เมียต้องการ ความมุ่งมั่นที่จะหาของกลมๆขาวๆ ทำให้เขาเดินไปจนถึงบริเวณท่าน้ำ ซึ่งเป็นจุดที่ชาวบ้านมักจะมานั่งทำกิจกรรมต่างๆกัน ในระหว่างที่เขากำลังเดินผ่านกลุ่มชาวบ้านที่กำลังนั่งล้อมวงคุยกันอย่างสนุกสนาน สายตาของเขาก็พลันไปสะดุดเข้ากับบางสิ่ง นั่นไง เขาอุทานเบาๆ สิ่งนั้นแหละ สิ่งนั้นแหละ สายตาของสามีที่กำลังสอดส่ายหาสิ่งที่ต้องการ ไปหยุดลงที่กลุ่มชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่กำลังล้อมวงกันอยู่บนเสื่อ พวกเขากำลังใช้มือปั้นก้อนข้าวเหนียวสีขาวนวลให้เป็นก้อนกลมๆ ก่อนจะเอาไปย่างบนเตาถ่านจนส่งกลิ่นหอมฟุ้ง ของกลมๆขาวๆ ใช่แน่ๆ สามีรำพึงกับตัวเองด้วยความดีใจ เขารีบเดินเข้าไปหาชาวบ้านกลุ่มนั้นทันที สวัสดีครับพี่น้อง เขาเอ่ยทักทายด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ชาวบ้านคนหนึ่งหันมามองเขาด้วยความแปลกใจ อ้าว ลุงมาทำอะไรแถวนี้ครับ สามีชี้ไปที่ข้าวเหนียวปิ้งที่กำลังจะถูกนำไปย่าง คืออย่างนี้ครับ พอดีเมียผมให้มาหาของที่กลมๆขาวๆ เขาอธิบายด้วยน้ำเสียงจริงจัง พอดีผมมาเจอพวกพี่กำลังปั้นของที่ต้องการอยู่พอดี ผมขอซื้อได้ไหมครับ ชาวบ้านอีกคนทำหน้างงๆ ข้าวเหนียวปิ้งเนี่ยนะครับ ใช่ครับ มันกลมๆเหมือนกันเลย เขาตอบอย่างมั่นใจ ชาวบ้านมองหน้ากันอย่างไม่เข้าใจว่า เหตุใดชายคนนี้ถึงได้ต้องการข้าวเหนียวปิ้งไปทำอะไรบางอย่างที่ดูประหลาด แต่ด้วยความใจดีของชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ พวกเขาจึงตัดสินใจหยิบข้าวเหนียวปิ้งที่ปั้นเสร็จแล้วหนึ่งก้อน ยื่นให้เขา เอา้า ไม่ต้องซื้อหรอกครับลุง เอาไปเลยนะครับ ชายคนหนึ่งบอกแล้วยื่นข้าวเหนียวปิ้งให้เขา สามีรับข้าวเหนียวปิ้งมาด้วยความดีใจ ขอบคุณมากครับพี่น้อง ผมต้องรีบเอาของสิ่งนี้ไปให้เมียแล้ว เขาพูดจบก็รีบเดินกลับบ้านไปอย่างรวดเร็ว ปล่อยให้กลุ่มชาวบ้านมองตามหลังเขาไปอย่างงุนงง
ด้วยความดีใจที่ได้ของกลมๆขาวๆ ตามที่เข้าใจ สามีก็เรียบเดินกลับบ้านอย่างรวดเร็ว เขากำข้าวเหนียวปิ้งไว้ในมืออย่างแน่นหนา พร้อมกับรอยยิ้มที่ภูมิใจในตัวเองเป็นที่สุด แม่ต้องดีใจแน่ ๆ ที่พ่อหาของที่อยากได้มาให้ เขาคิดในใจพลางเร่งฝีเท้า เมื่อถึงหน้าบ้าน เขาก็เห็นภรรยากำลังนั่งรออยู่ที่แคร่ไม้ไผ่หน้าบ้านพอดี ตะกร้าหวายของเธอวางอยู่ข้างๆ แสดงว่าเธอกลับมาจากตลาดแล้ว แม่จ๋า เขาตะโกนเรียกภรรยาอย่างร่าเริง แล้ววิ่งเข้าไปหาเธอ ภรรยามองดูสามีที่กำลังถือของบางอย่างอยู่ในมือ ด้วยความแปลกใจ พ่อไปไหนมาหรอ ดูสิ เหงื่อท่วมเชียว เธอถามด้วยความเป็นห่วง สามีรีบยื่นของอย่างหนึ่งให้ภรรยาดู นี่ไงแม่ พ่อหามาให้แล้ว ภรรยารับก้อนข้าวเหนียวปิ้งมาดูอย่างงงๆ นี่มันอะไรกันพ่อ เธอถามเสียงสูง ข้าวเหนียวปิ้งนี่นา สามีทำหน้างงกับปฏิกิริยาของภรรยา "ก็มันกลมๆขาวๆเหมือนกันนี่นาแน่" เขาตอบด้วยความบริสุทธิ์ใจ "พ่อเดินหาตั้งนานแน่ กว่าจะเจอ" ภรรยามองดูข้าวเหนียวปิ้งในมือ สลับกับหน้าตาจริงจังของสามี แล้วก็ได้แต่ถอนหายใจยาวๆ เธอรู้ทันทีว่า สามีของเธอจำผิดอีกแล้ว "พ่อ แม่ให้พ่อไปเอาไข่ไก่ในเล้า" ภรรยาพยายามอธิบายอย่างใจเย็น "ไข่ไก่ไงจ๊ะ ไข่ไก่"
เมื่อได้ยินคำอธิบายจากภรรยา สามีก็ก้มมองดูข้าวเหนียวปิ้งในมือตัวเอง สลับกับใบหน้าของภรรยา เขาทำหน้าเหมือนเพิ่งนึกออก "อ๋อ ไข่ไก่นี่เอง" เขาอุทานเบาๆ "พ่อจำผิดไปได้" ภรรยาได้แต่ถอนหายใจยาวๆ แล้วหัวเราะเบาๆ "ไม่เป็นไรหรอกพ่อ ทีหลังถ้าแม่จะใช้พ่อทำอะไร คงต้องวาดรูปใส่กระดาษให้ดูด้วยแล้ว" เธอบอกสามีด้วยความอ่อนใจ แต่ก็ยังคงความรักและเอ็นดู "ขอโทษนะแม่" สามีพูดด้วยน้ำเสียงรู้สึกผิดเล็กน้อย "พ่อลืมไปเสียสนิทเลย" ภรรยาจับมือสามีเบาๆ แล้วยิ้มให้ "ไม่เป็นไรจ้ะพ่อ อย่างน้อยก็ได้ข้าวเหนียวปิ้งมากินเป็นของว่าง" ทั้งสองคนจึงนั่งกินข้าวเหนียวปิ้งที่ได้มาด้วยความบังเอิญอย่างเอร็ดอร่อย แม้จะไม่ได้ไข่ไก่มาทำไข่เจียวตามที่ตั้งใจไว้ แต่เรื่องราวความขี้ลืมของสามีในครั้งนี้ ก็ทำให้ภรรยาได้เรียนรู้ว่า การจะสั่งให้สามีทำอะไร นั้นคงต้องมีวิธีที่พิเศษกว่าคนทั่วไป ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ทำให้ชีวิตคู่ของพวกเขาไม่น่าเบื่อเลยแม้แต่น้อย เรื่องราวของสามีขี้ลืมและภรรยาผู้ใจดีคู่นี้ จึงเป็นนิทานสอนใจว่า ความรักและความเข้าใจ สามารถทำให้ความขี้ลืมที่ดูเป็นข้อเสีย กลายเป็นเรื่องขำขันที่สร้างสีสันให้ชีวิตครอบครัวได้อย่างดี จบบริบูรณ์